สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมชนะเบรนฟอร์ด สี่ ประตูต่อ สอง ลีกลาลีกาสเปนจีโรนาชนะราโยบาเยกาโน สาม ประตูต่อ ศูนย์ ลีกกัลโช่เซเรียอา คู่แรกครับโรม่าชนะโตริโน สาม ประตูต่อ สอง คู่ที่สองฟิออเรนติน่าชนะลาซิโอ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ลีกซาอุดีลีกอันเอติฟากแพ้ให้กับอันฮิลาน ศูนย์ ประตูต่อ สอง ลีกซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสบาวิต้าแพ้ให้กับสปอร์ติ้งบรากา ศูนย์ ประตูต่อ สี่ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับ เอฟ เอ คัพอังกฤษ คู่แรกครับบอร์นมัธพบกับเลสเตอร์ซิตี้ คู่ที่สองแบคเบิร์นโรเวอร์พบกับนิวคาสเซิล คู่ที่สามลูตันทาวน์พบกับแมนซิตี้ ศึกต่อมาเป็นของลีกเฟรนคัพโอลิมปิกลียงพบกับสตราบู ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกโกปาเดลเรเรอันโซเซียดาดพบกับมายโยกา ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ